ป,ปิวัตแลนอกจากนี้นนเวลาที่พวกหมู่ของวัดเดียวกันกำลังปฏิบัติกองหอยเซฮกและกองพันคริสเบตถึงบรรทายโดยสหายโอลาโพเซนยวงได้สั่งกำลังปิดล้อมศัตรูแตกออกจากขายมาซับพนขวัสรบัตรมะขามัน,นเพื่อปกปักศษาช,าชีวิตของพมีประสนโดยว่างกลยุทธ์ให้ทหารปฏิวัติได้ไล่ต้อนที่เซร์โนยแล้วไล่พวกมันไปโฮมอยู่เมืองวะปี วางแผนให้กำลังปฏิบัติการเคี่ยมประจำบ้านสก,กัดอยู่ที่หัวคัคเนเงอบาทแล้วลันใกล้ปืนใส่ศัตรูเหตุให้ศัตรูอาบเลือด่าทีพกชามบักเลือนแต่ภายนี้เขาเมืองวาปีในวันที่16เดือน3ปีพันกรห68กำลังปลดป่อยปลาส้นกลายเป็นเจ้าการกวดกาดฆ้าทุกสนามออมหอบเมืองวะปีเช่นกองพัน12หาพิศอบบรรนง่ 2012, บบนงกองพันที่2เพืือนบาให้พิสอบเคตบนันก็ใช้กองหอยที่1 กองพันธิสิบเอ็ดทัพิสอบเขตาเซงหัวโขนและกองหอยสะหกทำพิสสอบเกือนหัางของจักรพรรดิและลูกมือของพวกมันลูเมืองวะปีในถ่ายเดือนที่สามทีพักรอยหกสิบแปดได้เปิดฉากบุกโจมตีปลดปล่อยเมืองวะปีและสมรภูมิบรรลบครั้งนี้ได้ใต่กำลังไฟยิ่งสู่กับจักร뚜เป็นเวลาสามวันสามารถปลดปล่อยคืนบรรจะผ่านบัตรว่าค่าน้ำบัตรเนี้ยบัตรนองูและมันข็ใสพื้นที่เอาพลเมืองออกจากการคุ้มครองของผู้จักร뚜ได้ เศร้ 9, าพันคนภายใต้การนำของสหายคำจันทร์วนาเซนาธิการทหารเขตลตาไต่สหายโอลาพชรยววงศ์ห้องวนาทหารแขวงสหายหลับเชียร์สั้นเวียดนามวนาคมพันธ่สองเป็นธีปุษกาสหายสําลานวนาคมพันธ์ที่สอง,เ,สสของ,สองเขตเป็นคณะหลังจากปลดปล่อยได้ใช้ชนะทุกภาคสนามเพียงแต่หนึ่งอาทิตย์สัตรูก็ได้ระดมพ้นทัวทหารพักคซีและระดมยิ่งปืนใหญ่ยุ่นทิมระเบิดยุ่นสวดแนม เพื่อเปิดเส้นทางให้กองพัน์กมาจากปรัเ่เศสมาซาโดยหอยเอกบุญยอดกอ1พมาจากมุกสิโดนมาซาโดยพันเอกชาลีและกพมาจากสวรรค์เกศบัรซาโดยกรมดังบุญสงณจริญศักดิพวก,กมันจะใส่ยุน่นเบห้วานระเบิดโบอมบีระเบิด5าลอยป้อนยุน่นสปุกียุ่นเตสแปบินทำลายเป่าปืนใหญ่หนึ่งซมิิเมตรหนึ่งลอยสิบมิเมตรยิ่งทำลายตลอด,ลอดสี่ชั่วโมงเฮ็ดไฮบอนเทือนทรัพย์สินอันมีคา กมันขยายกําลังเพื่อดับมอนกําลังปฏิวัติทำเหล้วขยายกําลังไปถึงบ่านทาหูเมืองตันสุมแต่ถึงกองพันธิเสบของกําลังปฏิวัติสกัดตีอย่างดุเดือดกองพันธิสภกมาจากปากเซีกองพันธ์ชันชิษามมาจากสวรรคเขตส่งกําลังบุกตีเข้าบันุงุนากก้ารพอดีกับส่วนระยะกบตีซองเพื่อนเวียดนามและกบตีซองเขตเปิดบัตรลบพลลุกปืนทั้งใหญ่และน้อยแบดชายพแม็ใชาหูแถวคันศัตรูแต่สิบห้าโมงถึงสิบเก้าโมงสามารถดับศูนกองพันธ์ชันชามจากสวรรคเขตเกือบหมด แล้วสั่งกำลังทอนทับจากสนามหลบไปต่างอยู่ทานที่มันเพืือควมปดไัยลีเป็นจากกันนั่งตีขึ้นจากกองหนุนของศัตรูซึ่งในสมรมภูมิบรรลุลปดปล่ปอยเมือพีนับทั้งปดปล่อยในบสราัทนับได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มและสามารถปัดเคลียศัตรูออกจากวงสูลบใจสามพันขาใต้ได้ทั้งหมดหนึ่งพันบบบาดเจ็บพกหกอยบักสมารถบันท่อนตัดเช่นท่านลำเลียงอาวุธสงข้ามระวังผา,ากซกระพังที่สี่ระวังแผงวัาปีคำทองกับเตองสรวรรค์ได้ ถือว่ามากพลและพลสำเร็จของกำลังปฏิบัติที่ใดจะระดมกำลังต่อสู้ในหันลโลกปฐโโพีและปฐพีรัชพัฒา์ในเวลาหนึ่งเดือดนระยะนี้การมีพลหััอย่างเต็มเต็หมหน่วยสามารถรัดเลียยศัตรูออกจากว่องลอยได้สามพั 3, 000, นก้อนนะหารับชุนหนึ่งพันก้อนประบาดเย็บครบหลอดก้นสามารถป้องกันและสามารถปันท่วนลำเลียงตัดเส้นทางการลำเลียงอาวุธของศัตรูได้